สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้หนึ่งร้อยกับจุดเจ็ดตารางวานะครับ อยู่หน้าค่ายศรีพัชรินทร์ครับคุณผู้ชม เป็นที่ดินที่ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบข้างนี่ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับเนี่ยนะฮะถนนคอนกรีตมีรางระบายน้ำนะครับ ไฟฟ้าประปามีครบหมดแล้วครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่บ้านดอนยะนางนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่ หนึ่งร้อยกับ ศูนย์จุดเจ็ด ตารางวานะครับ หน้าแปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับคุณผู้ชม เหมาะมากนะครับ ห่างจากถนนกสิกรทุ่งสร้างเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นครับ ห่างตลาดหนองไผ่ประมาณสองกิโล ห่างจากปากซอยประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ รถสามารถเข้าออกได้สะดวก แปลงนี้อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์เพียงแค่ประมาณสองร้อยสามสิบเมตรนะครับ เรามาดูขนาดของที่ดินกันนะครับ ที่ดินหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปประมาณ สิบเจ็ด เมตร ขนาดกำลังเหมาะเลยครับสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยหนึ่งหลังนะครับ หรือจะสร้างบ้านแฝดก็ได้สองหลังนะครับ แปลงนี้ เป็นทำเลที่คนอาศัยอยู่หนาแน่นนะครับ มีเพื่อนบ้านมากมายเลยครับ ทั้งหน้าหลังซ้ายขวา ที่ดินถมไว้แล้วหลายปีครับ แปลงนี้ ถมเสมอถนนสามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ ในซอยนี้เงียบสงบครับคุณผู้ชม ไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวาย ตรงนี้จะเป็นถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับ ออกไปทางบ้านศิลาโกธานะครับ ที่ดินจะอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตูค่ายศรีพัชรินทร์นะครับ เนี่ยนะฮะขับรถตรงเข้ามาแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม จากปากซอยที่ดินจะอยู่ซ้ายมือนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยครับ นี่ครับที่ดินถึงขับเข้ามานิดเดียวก็ถึงที่ดินแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับ ปากทางจะมีปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะครับคุณผู้ชม ถัดมาอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นท็อปนะครับ ร้านสะดวกซื้อครับ ซ้ายมือจะเป็นโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์นะครับ เวลาเจ็บป่วยหรือไม่สบายก็สามารถมาหาหมอที่นี่ได้นะครับ แล้วยังมีอีกทางหนึ่งนะครับ สามารถวิ่งทะลุออกไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้นะครับ ห่างประมาณสองกิโลเท่านั้นเองนะฮะ นี่นะครับ ลักษณะ นี่นะครับ อยู่ใกล้ท็อปด้วยนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะฮะ แปลงนี้ถ้าสร้างบ้านอยู่อาศัยก็อยู่สบายเลยนะครับ เพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ใกล้ตลาดสด ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ถนนหลักนะครับ เดินทางเข้าเมืองนะครับ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ สวยๆครับ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวนะครับ ราคาขายนะครับ ขาย สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ กับ runnproperty ที่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ตามนี้เลยครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ยเข้าซอยนี้นะครับ ใครที่กำลังอยากได้ที่ดินไว้สร้างบ้านนะครับ แปลงนี้ถือว่าทำเลดีครับ เหมาะที่จะสร้างบ้านอยู่อาศัยได้ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันครั้งหน้าจะมีที่ดินแปลงไหนมาให้ชมกันอีก ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ กับ runnproperty รีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่น วันนี้สวัสดีครับ
Property มาสิมาสิที่ดินตรงนี้ให้คุณได้ดี Property มาสิมาสิมาดูให้ทั่วมาดูให้ดีจะพาไปดูที่ที่คุณต้องการมีทุกแบบทุกแนวคุณรีบมาอืม